สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้าจุดสองห้า จุด บวกเพิ่มขึ้นมา สองจุดเก้าเก้า จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร ไอ ซี ที แล้วก็กลุ่มปิโตรเคมี ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มการแพทย์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ เอส พี อาร์ ซี บวกขึ้นมาได้ สามจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นได้แรงหนุนมาจากการประกาศงบไตรมาส สอง ปีหกห้า ที่กำไรนั้นเติบโตขึ้น Q on Q ก็มาจากทางด้านของ จี อาร์ เอ็ม ที่เพิ่มสูงกันขึ้นมา ทางด้านของ พี ที จี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส สอง ปีหกห้า นั้นกำไรดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ค่อนข้างจะมาก โดยโตทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ทางด้านของอมตะ วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่กำไรสุทธิไตรมาสที่ สอง ปีหกห้า นั้นเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากรายได้ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็รับรู้กำไรจากการขายโรงงานในเวียดนาม ทางด้านของดูโฮม วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นคาดว่าผลประกอบการในครึ่งปีหลังนั้นจะเติบโตได้ดี โดยยอดขายนั้นจะโตได้ถึง สอง หลัก ส่วนทางด้านของยอดขายสาขาเดิมก็เติบโตได้ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดินหน้าจะเปิดสาขาใหม่อีก สอง แห่งตามแผนอีกด้วย ทางด้านของ HANA วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แรงหนุนมาจากผลประกอบการไตรมาส สอง ปีหกห้า ที่ถึงแม้ว่าจะชะลอตัวลง แต่ก็ถือว่าดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ ทางด้านของ เอ็กซ์ พี จี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีข่าวว่าร่วมมือกับ เค ที ซี ในการปล่อยสินเชื่อ ซึ่งก็จะสามารถใช้คริปโตเคอเรนซีนั้นวางเป็นหลักประกันได้ ทางด้านของเซนวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ผลประกอบการไตรมาส สอง ปีหกห้า นั้นกำไรดีกว่าที่คาดการณ์กันไว้ค่อนข้างมาก เพราะรายได้เติบโตสูงกันขึ้นมา ทางด้านของ เอ็น เอฟ ซี วันนี้ราคาหุ้นพุ่งแรงถึง ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยกำไรสุทธิไตรมาส สอง ปีหกห้า นั้นเพิ่มขึ้นมากกว่า หก เท่าตัว year on year ทางด้านของ พี อาร์ จี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ยี่สิบ สิบสามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรไตรมาส สอง ปี หกห้า นั้นกำไรเติบโตถึง สอง เท่า year on year ทางด้านของ เค ดับเบิลยู ไอ วันนี้ราคาหุ้น บวกขึ้นมา สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ผลประกอบการไตรมาส สอง ปี หกห้า นั้นพลิกมีกำไรจากปีก่อนที่ขาดทุน ส่วนทางด้านของ เอ็น ซี Housing วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เก้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ผลประกอบการไตรมาส สอง ปี หกห้า นั้นกำไรเพิ่มขึ้นมากกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ เอส เค เอ็น ราคาหุ้นติดลบไปถึง แปดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ผลประกอบการไตรมาส สอง ปี หกห้า นั้นกำไรสุทธิลดลงไปถึงกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านของคามาดวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป เก้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูก sell on fact กันออกมา หลังจากผลประกอบการไตรมาส สอง ปี หกห้า นั้นกำไรโตกว่า สอง เท่าตัว year on year ทางด้านของ เอ็ม ซี เอส ราคาหุ้นติดลบไป สิบจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ทางด้านของ ซี อี โอ นั้นมีการประกาศลาออก ซึ่งก็จะมีผลในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ทางด้านของ ที คิว เอ็ม ราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส สอง ปี หกห้า นั้นกำไรลดลงกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ส่วนทางด้านของโรจนะวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ผลประกอบการไตรมาส สอง ปี หกห้า นั้นพลิกเป็นขาดทุน year on year ส่วนทางด้านของ อี พี จี วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรไตรมาสหนึ่งของงวดปีบัญชี หกหก นั้นแย่กว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ เพราะว่าธุรกิจยานยนต์นั้นอ่อนแอ รวมถึงทางด้านของค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนั้นก็สูงกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ด้วย และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ